ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ทาง ASL มองดัชนีตลาดทรัพย์ พันสี่ร้อย นะครับ
อืมโอ้
ยังไม่ถึงนาทีนะฮะตอนนี้หนึ่งสามแปดหกนะยังยืนอยู่
ครับ
ครับ
ที่ยังไม่สามารถผ่านด่านหนึ่งสามเก้าศูนย์ได้นะครับจุด
อืม
อืม
ต้านเนี่ยให้ไว้ที่ระดับหนึ่งสามเก้าศูนย์กับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ อยากให้ผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อย ทีนะฮะอึดอัดจังนะฮะในขณะที่จุดรับนะหนึ่งสามเจ็ดห้านะครับซึ่งในแง่ของจุดโลก็ยังโอเคยังสามารถยืนได้อยู่ฮะ ในแง่ของตัวหุ้นครับวันนี้เนี่ย ASL เอาตัวหุ้นตัวแรกนั้นเป็น บี ดี เอส ปริมาณการซื้อขายมานะครับยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ให้แนวต้านอยู่ที่ระดับสามสิบบาทนะครับหยุดรับอยู่ที่ระดับยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ครับ อืมอืม
เกิดหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตตั้งแต่ลงไปที่ยี่สิบห้าบาทขึ้นยี่สิบหกบาทขึ้นยี่สิบเจ็ดบาทแล้วค่อยๆขยับนะเพิ่งมาวันนี้ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าบวกมาเจ็ดสิบห้าตังค์บวกมา สองเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ปริมาณการซื้อขายเข้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้แนวรับ มันมาแล้วนะขาดแนวต้านอย่างเดียวคือระดับสามสิบบาทนะครับอยากขายสามสิบบาทอีกตัวหนึ่งเป็นหุ้น อาร์ ซี แอล ฮะ ทาง ASL เอา อาร์ ซี แอล ขึ้นมา อาร์ ซี แอล นั้นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรจุดต้านนั้นอยู่ระดับยี่สิบเก้าบาทครับ จุดรับขอประทานโทษครับจุดต้านอยู่ยี่สิบหกบาทครับจุดรับนั้นอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่บาทนะครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมาในหมวดของเดินเรือนะครับลักษณะตัวหุ้นยังเป็นลักษณะของการอ่อนตัวครับราคาหุ้นเคยลงไป
อืม
ต่ำนะครับลงไปเคยลงไปต่ำในระดับ อาร์ ซี แอล นั้นไปถึงระดับที่ยี่สิบ ประมาณสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ด้วยซ้ำไปแต่รอบที่ผ่านมาเนี่ยราคาต่ำสุดนั้นจะยืนอยู่ที่ช่วงบริเวณยี่สิบสามบาท ยี่สิบสตางค์นะครับตอนนี้มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นก็โอเคครับกลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นดูจากหุ้นในหลายๆตัวหุ้นวันนี้เนี่ย เป็นลักษณะของการยืนนะครับ
ครับ
ถามว่ากลยุทธ์ยังคงถือกลับบ้านอยู่เปล่าก็ดูจากอาการของตลาดหุ้นเนี่ย เอ่อเป็นอาการของค่อยๆซึมขึ้นนะฮะไม่แรง
อืม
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 นะไม่แรงนะฮะแล้วก็ค่อยๆซึมขึ้นอย่างเดลต้าเนี่ยลงไปถึงระดับเจ็ดสิบแปดบาทตอนนี้ขึ้นมาแปดสิบเอ็ดบาทแล้ว นะครับในขณะที่ตัวของฮานาตัวของ เค ซี อี ดูจะแย่จะแย่เนี่ยนะฮะฮานาขึ้นมาห้าสิบบาทแล้ว
อืม
นะ เค ซี อี ก็ขยับมาเป็นสี่สิบห้าบาทแล้วนะครับก็ถือว่า ค่อยๆขึ้นฮะ
ครับ
ค่อยๆขยับ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ ต้อง มีมีนักลงทุนของผมเองเนี่ยนะครับ ก็ก็ก็ดู ดูว่า เอ๊ะ ทำไมแอดวานซ์ไม่ไปไหนเลย
ครับ
นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทก็สองร้อยยี่สิบบาทอยู่เงี้ยนะฮะเอ่อ บอกเปลี่ยนการลงทุนนักลงทุนก็บอกว่า อืม จะเปลี่ยนเหรอเดี๋ยวมันจะมามั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองลองดูครับผมว่า จริงๆแล้วในแง่ของเดลต้าเนี่ยถ้าจับโดยขอประทานโทษแอดวานซ์เนี่ยถ้าจับโดยตัว slow sto เนี่ยนะ slow sto มันอยู่ที่ระดับพอมันแพงขึ้นมาที่ระดับ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทแล้วมันก็จะขึ้นยากอีกตัวหนึ่งนะฮะ
อืม
ที ที บี ขณะนี้เนี่ยเราเล่นกันที่บาทเจ็ดสิบตังค์ตอนนี้เล่นมาบาทแปดสิบหกจะบาทเก้าสิบแล้วนะฮะ ถ้าเอา slow sto เข้ามาวัดเนี่ย slow sto อยู่ระดับแปดสิบกว่าแล้วนะฮะเพราะนั้น เพื่อนนักทุนที่เล่นอยู่เนี่ยระมัดระวังหุ้นแบงค์ที่น่าเล่นเนี่ยมีแบงค์เทพฮะ
ครับ
แบงค์เทพ slow sto อยู่สามสิบห้าเอง
อืม
ต่ำมาก
อืม
อืม
นะฮะต่ำมากน่าซื้อมากนะ
ครับ
ครับ
ผมกลัวว่า แบงค์กรุงเทพแบงค์กสิกรแบงค์ไทยพาณิชย์ที่ต่ำๆเงี้ยเดี๋ยวจะซึมขึ้นเหมือนหุ้นตัวอื่นๆนะฮะตัวอื่นเนี่ยขณะนี้ตลาดเนี่ยใช้กลยุทธ์อย่างหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
ดูอาการของการซึมขึ้น
ครับ
นะค่อยๆไปค่อยๆเงียบเงียบเงียบแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นนะไม่ไม่ไม่เร่งร้อน ไม่รีบร้อนนะ
อืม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 
ถ้าใคร อดใจไม่ได้บางทีอาจจะต้องขายเหมือน เอ โอ ที ฮะ เอ ที ขนาดนี้ขึ้นมาหกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าแล้วนะใกล้จะหกสิบห้าละ
ครับ
ครับ
เมื่อสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยราคายังจมอยู่ที่ระดับต่ำกว่าหกสิบแล้วด้วยซ้ำไป นะฮะยัง
อืม
อืม
ไม่มีอาการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นตลาดเป็นลักษณะของการรับอาการของการซึมขึ้นนะ ไม่ได้เป็นอาการของการ ไล่ในทิศทางขาขึ้นหุ้นตัวหนึ่งวันนี้ที่นั่งดูกราฟและนั่งคุยกับนักลงทุนโดยทั่วไปเป็น เอ็ม ที ซี ฮะ เอ็ม ที ซี เนี่ย ระดับราคาหุ้นขึ้นมาถึงระดับราคา สี่สิบห้า บาทแล้วในขณะที่ตัวสวัสด์เนี่ยยังเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะฉะนั้นถ้า เอ็ม ที ซี ขึ้นมาเร็วมากนะครับระดับแนวต้านที่ระดับ สี่สิบห้า บาทเนี่ยจะเป็นแนวต้านที่เร็วของตัว เอ็ม ที ซี ฮะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ฝากเพื่อนนักลงทุนครับเก็บหุ้นได้ถือได้ถ้า ถ้าอยากถือนะฮะแล้วถ้าอยากจะซื้อหุ้นหาหุ้นที่ติดลบนะฮะ Advance นะครับ ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น นะครับ ไอ วี แอล ไม่เอานะฮะเอาบำรุงราษฎร์ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ตัว กัฟสี่สามบาทห้าสิบตังค์นะฮะ
อืม ครับ
เล่นไฟฟ้าเล่นอะไรฮะเล่นเล่นไฟฟ้าเล่น ซี พี เอ็น นะครับเล่นตัวของ เอ่อ Advance นะฮะสื่อสาร ไอ ซี ที ผมว่าน่าสนใจสำหรับการที่จะเก็บหุ้นเข้าลงทุนนะฮะ ถือไปยาวๆนะฮะแล้วก็แต่ต้องต้องต้องอะไรนะต้องทำใจอย่างหนึ่งอ่ะมีหุ้นอีกตัวหนึ่งคือหุ้นโรงพยาบาลบางกอกเชน
ครับ
บีซี เอส นะฮะ
ครับ
ไม่อยากให้ไม่อยากให้ไม่ไปนะฮะอยากให้ไปแต่ slow sto มันแพงแล้ว
อืมครับ
ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับ
อืมอื
ในกลุ่มนี้จะมีตัว B เด่นมากนะครับโรงพยาบาลเนี่ยบำรุงราษฎร์ บี ดี เอส บี ซี เอส สามตัว B นี่ในกลุ่มโรงพยาบาลเด่นมากครับวันนี้หุ้นที่เด่นมากที่สุดคือ บี ดี เอส ครับ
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 นะครับก็ฝากไว้ครับยังไปได้ต่อครับยังคิดว่าไปได้ต่อครับผม
ครับแล้ว แล้วหุ้น อี เอครับพี่สุเชษฐ์สัญญาเทคนิคยังมีโอกาสไปต่อไหมครับ
ครับ เหนื่อยนะ
ฮะ
เหนื่อยจริงๆไงเอเนี่ยนั่งมองแล้วมองมองอีกคงจะไปต่อได้เพราะว่าขยับขึ้นมาแนวต้านอยู่ระดับสี่สิบสองบาทแนวแรก
ครับ
แนวที่สองเนี่ยสี่สิบห้าบาทนะฮะผมได้แค่นั้นเองนะได้แค่นั้นเองถ้าโดย
อืมครับ
พี อี โดยราคาหุ้น น่าจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่ หุ้นตัวนี้น่าตีมากนะ
ครับ
พอขึ้นสี่สิบเอ็ดบาทเสร็จลงไปเล่นสามแปด สามเก้าอีกละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็ก็เป็นหุ้นไฟฟ้าตัวหนึ่งซึ่งซึ่งไฟฟ้าเนี่ยประกอบด้วยหุ้น
อืม
อี เอ หุ้น จี พี เอส ซี หุ้นกราฟ หุ้นอะไรนะ บีกิม
อืม
นะสี่ สี่ห้าตัวเนี้ยจะมีลักษณะโดดเด่นมากๆนะครับฝากอีกตัวหนึ่ง ดูวันนี้นั่งดูตัว อะไรนะฮะน้ำมันบางจาก
ครับ
บางจากที่ระดับราคายี่สิบสี่บาทเนี่ย ที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะระมัดระวังหน่อยแล้วกันสี่สิบสองบาท นะครับสี่สิบสองบาทเนี่ยระมัดระวังเพราะสโลโซอยู่ระดับแพงนะฮะ นะระดับแพงแล้วนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะแต่หุ้นยังไปได้อยู่ฮะ ยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่า วันนี้เนี่ยถ้าซื้อหุ้น บี ดี เอส สมมุติว่าตอนนี้เราบอกว่าเขาซื้อ บี ดี เอส เนี่ยเชื่อฮะพอซื้อยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าพอยี่สิบเก้าบาทพรุ่งนี้แล้วก็ไม่ไปไหนละ รออีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
นะเขาจะเล่นเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะเหมือน เอ โอ ที ซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะจากหกสิบบาทเนี่ยขึ้นมาจนถึงหกสาม หกสี่ก็จะทรงๆตัวนะครับหุ้นไปได้ แต่ต้อง ต้องใจเย็น <laughs> ต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นต้องใจถือต้องปริมาณการซื้อขายไม่ค่อยมีฮะแต่หุ้นค่อยๆซึมขึ้นนะนะก็
ครับ
ไม่มีอะไร ข่าวการเมืองจบแล้ว
อืม
อ่าครับ
ข่าวทุกอย่างจบหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
นั้นหุ้นมีหน้าที่ขาในทิศทางขาขึ้นในเรื่องดอกเบี้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ที่กระทบมากนักเพราะนั้นหุ้น leasing ที่ล่างๆ เอ็ม ซี ซี มาเยอะแล้วนะฮะตัวสวัสด์ยังไม่มาก็ลองจับตาดูสวัสด์ดูติดล้อมาถึงระดับหนึ่งแล้วล่ะนะผมว่าติดล้อคงไม่มีอะไรส่วนไฟแนนซ์ตัวเล็กๆก็ไม่ ไม่ค่อยโดดเด่นฮะนะเป็น leasing ที่มีลักษณะโดดเด่นมากกว่าครับผมกับหุ้นที่ดิน
อืม
ในหมวดที่ดินนั้นยังไม่มีการขับเคลื่อนมากนักนะฮะ ดูจากปริมาณการซื้อขายในกลุ่มที่ดินเนี่ยหุ้นที่ดินจะอยู่ในระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ คือปริมาณการซื้อขายอะไรต่างๆยังน้อยอยู่
ครับ
นะครับส่วนหุ้นวัสดุก่อสร้าง พวกอิฐหินดินทรายปูนปูนยังโอเคในพวก ดี ที ซี พวกอะไรนะไอ้พวกคอตโต้เดิมนะฮะหรือพวก อิฐมวลเบา ยังไม่มีปริมาณการซื้อขายเข้าครับเพราะนั้นก็ยังเงียบอยู่ฮะกลุ่มก่อสร้างนะนั่งดูสายสัญญาณกลุ่มก่อสร้างเหมือนกับจะมีการกลับนะฮะแต่ก็ผมว่า เอ่อยัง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 ไปไม่ได้ไกลมากนักนะฮะยังเป็นลักษณะ ทรงทรงตัวอยู่ครับ จี พี เอส ซี ขึ้นมาห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับใครที่อยากขายใจเย็นนะฮะ ไว้ไปขายกันที่ห้าสิบห้าหรือทะลุผ่านห้าสิบห้าขึ้นไป
อืม
ไฟฟ้าดูดีฮะแต่ต้องค่อยๆเก็บเหมือนกัน
ครับ
ค่อยๆไปมันมีอาการของตัวหุ้นเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยนะฮะ ค่อยๆซึมซึมเหมือนไม่ไปแต่ไปทีละบาทห้าสิบตังค์ไปทีละเนี่ยค่อยๆซึมเก็บฮะอีกสิบห้านาทีฝากไว้
ครับ
ซื้อหุ้นเก็บฮะซื้อหุ้นเก็บครับผมครับ โอเคนะครับ
อืมอืมอืมครับ
ไว้เจอกันใหม่โอเคพฤหัสเราเจอกันอีกทีครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
คร
คร
ครับสี่โมง
ครับสวั
ับ
เย็นครับ
สดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ